สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับ ข้าวตอ41นะครับผมตอนนี้ผ่านมา 8 วัน ก็เห็นเขียวเต็มทุ่งอย่างนี้นะครับผมเพราะว่าได้น้ำฝนน้ำฟ้ามาช่วยในการกระตุ้นในพอมันก็เลยแตกหน่อดีนิดนึงนะครับ แต่นี้หว่านปุ๋ยไปแล้วนะครับเอา 30-00 มาหว่านนะครับผมแล้วก็ บวกตัวคาแท็บ 4G นะครับผมไปพร้อมกันเลย ซึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับผมใกล้ๆเนาะ หน่อแตกดีมากครับ เห็นความสม่ำเสมอไหมครับนี่คือหน่อของ 41เนี่ยมันจะดีอย่างนี้แหละครับผมมันก็จะได้เปรียบหน่อย ตอนนี้ก็คือพ่นทั้ง ปุ๋ยนะฮะ30-00 ไปบวกกับ ตัว คาแท็บไฮโดรคลอไรด์ไปนะครับผมแต่ยังไม่มีการฉีดพ่นเนาะเพราะว่ายังไม่มีการขึ้นน้ำนะครับผมเดี๋ยว อีกหน่อยค่อยจะมาทำการขึ้นน้ำแล้วก็ ให้มันเจริญเติบโตกันไปนะครับผมข้าวตอนี่ฮะโดยส่วนใหญ่นะครับผมก็ถ้านับจากวันที่ย่ำตอนะฮะก็ตกเฉลี่ยประมาณสัก2 เดือนเต็มน้องก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้ถ้ามันหนาอย่างนี้นะครับ ก็ น่าจะพอได้นะครับผมเพราะว่าต้นทุนในการลง มันไม่มีหวานไม่มีย่ำอะไรทั้งสิ้นเนาะมันก็จะ ต้นทุนมันก็จะลดลงไปค่อนข้างเยอะนะครับผมเห็นความหนาตาไหมครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อันนี้คือหน่อ41นะครับผมมีหลายคนหลายท่านที่ถามเข้ามาว่า85ได้ไหมนะครับผมวันนี้ผมไปสัมผัสไปคุยกับคนที่ทำต่อ85เขาบอกว่าพอได้เหมือนกัน นะครับผมแต่ว่ามันก็จะไม่หนาตาเท่ากับ41นะครับผมเนาะอันนี้คือประสบการณ์ตรงจากคนที่ทำ85หน่อ85นะครับผมก็เขาบอกว่า พอได้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่า ความสวยงามความสม่ำเสมอมันก็จะน้อยต่ำกว่ากข41นิดนึงนะครับผมก็ท่านใดที่จะลองย่ำหรือน้ำท่าไม่ท่วมนะครับผมก็ลองดูได้นะครับผมเนาะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์การทำไร่ทำนา ที่นำหยิบยกมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมหลังจากนี้เนาะก็เดี๋ยว เอาน้ำขึ้นเสร็จสับ ก็จะทำการฉีดยาเชื้อราแล้วก็ฉีดยาหนอนทิ้งไว้นะครับผมสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องยาหนอนเนาะคนที่ทำตอจริงๆนะครับผมน่าเป็นห่วงที่สุดก็คือในเรื่องของหนอน ทั้งหนอนกอหนอนกินไส้นี่แหละที่สำคัญเลยแล้วก็จะมีหนอนม้วนใบมาบ้างนะครับผมหลังจากที่มัน เริ่มท้องเริ่มอะไรก็จะมีเชื้อรานะฮะฉีดยาทั้งหมดนั่นจะประมาณ3หนนะครับผมก็เดี๋ยว หนขึ้นน้ำเนี่ยหนหนึ่งเนาะแล้วก็หนท้องหนหนึ่งแล้วก็หนรับรวงหนหนึ่งแค่นั้นแหละครับผมก็ที่ตั้งใจไว้ก็เผื่อมัน save ต้นทุนได้นะฮะก็น่าจะ เกิน 50% นะฮะถ้าเกิดว่าไม่ผิดพลาดตรงไหนเนาะ ก็เลยหยิบยกมาให้ทุกคนทุกท่านดูครับผมที่ หยิบมาบอกเล่ากันนะครับผมนะอันนี้คือเป็นประสบการณ์การทำไร่ทำนาเนาะนะครับเป็นประสบการณ์การทำไร่ทำนาอย่ามองว่ามันเป็น เอามาบอกมาอะไรเลยนะครับผมมันก็เอามาแชร์กันนั่นแหละ นี่ก็หนอนนะครับผมหนอนมันกินไปแล้วเห็นไหมครับว่ามันขึ้นมายังไม่เท่าไหร่เองหนอนกินไส้ไปแล้ว เนี่ยอาการของหนอนกินไส้ก็จะเป็นยอดเหี่ยวๆอย่างนี้นะครับ เนาะอันนี้คือมันเป็นประสบการณ์การทำไร่ทำนาของแต่ละพื้นที่แต่ละคนมันก็จะมีประสบการณ์การทำไร่ทำนาที่ไม่เหมือนกันดังนั้นถ้าบอกว่าโอ้ทำอย่างนู้นได้ไม่ดีทำอย่างนี้ได้ไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ยคืออันนั้นก็ในส่วนของแต่ละพื้นที่ที่เจอกันมาในส่วนของที่เราทำตรงนี้นะครับผมเราได้ประสบการณ์แบบนี้มานะก็เราเอามาแชร์กันเนาะคือเอาจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ก็ ได้มาก็ยินดีด้วยนะครับผมนะส่วนไหนที่ท่านมองว่ามันไม่น่าจะใช่หรอกไม่เป็นประโยชน์หรอกอะไรเงี้ยครับผมก็ ให้เก็บเอาไว้นะครับผมแล้วก็เอาไปลองเทียบดูเอาไปศึกษากันเองดูนะครับผมเพราะว่าในส่วนที่ผมเราทำเนี่ยหรือที่ผมทำเนี่ยมันได้มาประมาณนี้นะครับผมก็จะเห็นดีประมาณนี้เนาะ เป็นว่าวันนี้คงแชร์ประสบการณ์กันเท่านี้นะครับผมในเรื่องของข้าวตกข41ที่ผ่านมา8วันนะครับผมเราติดตามกันต่อเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผมแล้วท่านใดที่มีคำถามสงสัยก็สามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้มหาแหม่งคงฝากไว้กับประเด็นแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน วันหน้ามีเรื่องราวอื่นใดคงจะนำมาฝากให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้รับชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง โอกาสดีๆเรามีปัญหามีประเด็นใดก็อยากให้พูดคุยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับผมวันนี้ก็คงฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ